คำสอนคุณครูไม่ใหญ่เรื่องสวรรค์ภพภูมิแห่งการเสวยผลบุญสวรรค์เป็นที่เสวยผลบุญที่เรากระทำเมื่อตอนเป็นมนุษย์สวรรค์เขาไม่ได้ดูว่าตอนเป็นมนุษย์ใครมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำแค่ไหนจะลอรวยสวยฉลาดแค่ไหนเขาดูกันที่ใครสั่งสมบุญมามากแค่ไหน สวรรค์เขาไม่ได้ดูว่าใครอายุยืนยาวหรืออยู่มานานจึงจะให้เป็นผู้มียศใหญ่มีความเป็นใหญ่แต่เขาดูที่ใครมีบุญมากกว่าเขาก็ให้โอกาสผู้นั้นเป็นผู้มียศใหญ่มีความเป็นใหญ่สวรรค์เทพ,พบุตรเทพธิดาผู้มีบุญมากรัศมีที่ออกจากกายจากเครื่องประดับก็มากบริวารสมบัติก็มาก วิมานใหญ่โตโอลานสวรรค์มีพื้นที่ใหญ่โตโอลานมีการปกครองแบบแบ่งเขตประชากรชาวสวรรค์ในแต่ละชั้นมีจำนวนมากกว่าในเมืองมนุษย์มากสวรรค์มีฤดูเดียวคือฤดูสบายไม่มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิสวรรค์ไม่มีความมืด มีแต่ความสว่างไสวแม้วัตถุสิ่งของก็สว่างไสวสวรรค์มีแต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวเทพธิดาอายุ1 6ถึง15ปีเทพพบุตรอายุ 18- ปถึง2 0ปีสวรรค์มีแต่เกิดกับตายไม่มีแก่ไม่มีเจ็บสวรรค์เป็นสังคมใหม่มีวัฒนธรรมใหม่ขนบธรรมเนียมประเพณีใหม่ และมีความคิดไม่เหมือนมนุษย์สวรรค์มีจริงพิสูจน์ได้ไปรู้ไปเห็นไปถูกต้องสัมผัสได้ถ้าเราเข้าถึงพระธรรมกายได้ศึกษาวิชาธรรมกายไปกันได้ทุกคน